รหัสดาว78รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนธันวาคม 2564 ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาว ลัคนาราศีสิงห์นะครับรับพลังบวกและก็รับของขวัญนะครับ ก็เดือนนี้ก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่นะครับมาร่วมในการออกคำพยากรณ์นะครับตัวท่านเองก็จะมีโอกาสได้เลือกเสี่ยงทายไพ่นะครับก็โปรดติดตามกันจนถึงท้ายคลิปนะครับก็จะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่กันนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการตรวจสอบดวงชะตานะครับติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็คงจะผ่อนคลายกันไปนะครับผ่อนคลายกันไปนะครับเพราะว่าตั้งแต่ดาวพฤหัสนะครับจรเข้าภพปัตตานีแล้วผมว่าเรื่องอะไรต่างๆนี่จะผ่อนคลายไปเยอะนะครับบางคู่นะครับที่ตอนแรกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรกันต่างๆเนี่ยนะครับก็ตัดสินใจไปกันต่อก็มีนะครับเพราะว่าดาวมันกลับมาเข้ามาอยู่ในภพของความรักอีกแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า หลายๆอย่างก็ยังคงเดิมกันได้นะครับคงเดิมกันได้ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับคู่ค้าคู่สัญญาก็ยังอยู่กันคู่เดิมนะครับนะฮะแน่นอนครับก็ดาวก็จะค่อยๆทยอยเดินกันเข้ามาเป็นลำดับไปนะครับที่มองเห็นแล้วดูเข้าท่าเข้าทางนะครับก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งมาเป็นเกษตราธิบดีที่ภพพันธุนะครับเล็งกับภพกัมมะนะครับมีคู่8 3ด้วยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการอาชีพอะไรต่างๆที่ทำที่บ้านนะครับก็จะทำให้ มีโอกาสที่จะ ได้รับผลดีนะครับสามารถช่วงชิงส่วนแบ่งช่วงชิงลูกค้ามาได้นะครับ83นี่ก็เน้นกันโอ้เลือกการแข่งขันขันกันเลยทีเดียวนะครับยิ่งมีดาวเกตมาร่วมด้วยช่วยกระตุ้นด้วยนะผมมองว่าโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับไปกันใหญ่ไปกันทางดีเลยนะครับร่วมมือกับทาง คู่ ของคุณนี่แหละนะครับนะฮะ ก็จะทำให้สามารถประสบความสำเร็จในการทำงานหรืออะไรต่างๆไปได้นะครับ ก็ความคิดความอ่านในเรื่องของการทำมาหาเงินเนี่ยนะครับก็จะเรียกได้ว่าปรุดปราดกันเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็จะอยู่ในภพพุทธะนะครับเล็งกับภพลาภะนะฮะก็จะเรียกได้ว่าโอ้โหความคิดความอ่านนี่มากันเลยทีเดียวนะฮะ ดาว พุธนะฮะก็มาอยู่ร่วมด้วยในช่วงประมาณสักสัปดาห์แรกนะครับแล้วก็จะขยับเข้าสู่ภพอริกันในเรื่องในลำดับต่อไปแน่นอนครับการขยับเข้าสู่ภพอริก็ยังต้องทำให้เกิดปัญหาบ้างนะครับแต่ว่าผมมองว่าปัญหาในลักษณะที่ดาวพฤหัสเนี่ยมันเดินหน้าดีๆอย่างนี้เนี่ยแน่นอนครับการทำกิจการการทำเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะให้มันปลอดจาก ปัญหาหรืออุปสรรคในการสื่อสารอะไรต่างๆโดยสิ้นเชิงมันก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่ง ดาว การงานเนี่ยนะฮะซึ่งก็คือดาวศุกร์เนี่ยนะครับ รวมไปถึงดาวเพื่อนฝูงเนี่ยก็เข้าสู่ภพอริด้วยดังนั้นเนี่ยแน่นอนก็คงจะต้องมีการชี้แจงมีการเจรจามีอะไรต่างๆบ้าง ปัญหาในการทำงานที่เกิดขึ้น หากดาวพฤหัสเนี่ยเดินหน้าเนี่ยผมเชื่อว่ามีทางคลี่คลายออกนะฮะมีทางคลี่คลายไปในทิศทางที่ดียังไงก็ให้ใจเย็นๆแล้วก็ใช้สติกันมากๆนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายนะครับก็ ไพ่แถวบนก็จะแสดงถึงแนวโน้มหรือสถานการณ์ที่ผ่านมาส่วนไพ่แถวล่างก็แสดงถึงแนวโน้มหรือสถานการณ์ที่จะเป็นไปนะครับ มีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง <laughs> ของสถานการณ์ที่ผ่านมาและก็สถานการณ์ที่จะเป็นไปก็คือไพ่ อัศวินเหรียญนะครับโอ้เรียกว่าอยู่ตรงกันซะด้วยนะครับไพ่อัศวินเหรียญนะฮะแน่นอนครับการรุดหน้าไปของการลงทุนการรุดหน้าไปของการได้รับทุนเนี่ยนะฮะมันเห็นดูชัดๆนะครับก็คือในตอนแรกเนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนจะชะงักงันนะฮะดูเหมือนจะไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับไพ่ห้าไม้เท้านะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างสะดุดหยุดกึกจนในที่สุดได้เจอกับนายทุนนะครับน่าจะเป็นนายทุนที่เรียกได้ว่าอุดหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะอัดฉีดนะเม็ดเงินกันเข้ามานะครับทำให้ตัวท่านเนี่ย เรียกได้ว่ามีกระสุนในการที่จะขยับทำงานต่อไปแล้วการทำงานต่อไปนี่เรียกได้ว่าท่านเองก็ทำกันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าอาจจะงานที่ทำอาจจะไม่ได้ชอบนักนะฮะแต่ว่าเรียกได้ว่าเมื่อได้รับทุน มาให้ทำแล้วเนี่ยก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำไปให้เห็นไฟลุกๆกันเลย <laughs> นะฮะก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำกันไปนะฮะไพ่สี่เหรียญนะครับผมแต่เมื่อตั้งหน้าตั้งตาทำกันไปแล้วเนี่ยถามว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร ได้ไพ่สี่ไม้เท้าในตอนล่างนะครับก็มีการเฉลิมฉลองมีการสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าการลงทุนนะมีนายทุนมานะครับตัวท่านทำงานทำไปแล้วก็จะได้รับผลดีมีความสำเร็จก็เรียกได้ว่าเหมือน เอาเงินมาลงทุนเปิดร้านเปิดร้านได้สำเร็จนะฮะทีนี้ ในขั้นตอนต่อมาเนี่ยแน่นอนฮะก็ต้องมีการใช้ ความรู้ใช้ความสามารถใช้สติปัญญาใช้การตัดสินใจต่างๆตัดเรื่องราวอะไรต่างๆที่ไม่จำเป็นตัดเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันเป็นส่วนเกินนะฮะเป็นความรกรุงรังออกนะครับจึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับซึ่ง ไพ่ในตอนจบของสถานการณ์และแนวโน้มที่จะเป็นไปเนี่ยได้ไพ่8ไม้เท้าดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ เจริญเติบโตงอกงามต่อไปเนี่ยผมบอกได้เลยครับมีมากทีเดียวนะฮะมีมากทีเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยแนวโน้มไปในทิศทางที่บวกบวกแล้วก็บวกจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย ก็หลังจากที่ดาวพฤหัสเดินหน้าไปแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องผมว่าปรับไปในทิศทางที่ดีปรับไปในทิศทางที่เรียกได้ว่า จากที่มันอึดอัดจากที่มันขยับไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่บีบรัดทุกอย่างนะฮะจะสังเกตได้ครับโอ้โหมีภูเขาไฟระเบิดอยู่แล้วตัวเองก็ยังต้องถูก เขาเรียกอะไรเหมือนมี สิ่งที่มาสกัด สิ่งที่มาขัดขวางนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกภายในไม่ว่าจะเป็น เหตุปัจจัยภายนอกนี่ล้วนแล้วแต่ไม่เป็นใจนะฮะในการที่จะ ขยับไปข้างหน้าเลยแต่อยู่เหมือนฟ้ามาโปรดนายทุนมานะนายทุนมานะฮะอันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยทีเดียวบางทีบางเรื่องนะฮะที่มันเกินกว่าความสามารถที่เราจะอธิบายได้ด้วยหลักเหตุผล อยู่ๆขณะที่เรามีปัญหาอยู่มากมายอยู่ๆก็มีทางออกมาซะอย่างนั้น ทางออกมา พอมีทางออกมาท่านก็สามารถที่จะขยับไปได้แต่ทีนี้การขยับไปได้ทำอะไรไปได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าท่านจะรู้สึกราบรื่นปลอดโปร่งใจนะฮะหลายๆเรื่องก็ยังต้องเหมือนกับจำทนจำใจ แต่ก็ทำไปแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จแต่การประสบความสำเร็จเฉยๆนะฮะมันไม่ใช่หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นก็ยังต้องมามีการ refine นะฮะการทำให้มันดีขึ้นอะไรขึ้นต่างๆเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะ ให้การที่มันความเจริญก้าวหน้าต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไพ่ค่อนข้างจะเป็นเหตุเป็นผลกันดีมากเลยนะขึ้นกันมานี่เรียงตามนี้เลยการเปิดไพ่ของผมนี่นะฮะคือ มันไม่รู้มาก่อนนะครับคือผมเปิดเรียงตามลำดับนะฮะเปิดเรียงตามลำดับเปิดเปิดเปิดแล้วก็วางตามลำดับขึ้นมาไพ่มันก็ขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะครับการที่ มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่า เขาเรียกอะไรไงฮะ แสดงให้เห็นว่า ท่านได้รับความช่วยเหลือจริงๆและโอกาสของท่านเป็นโอกาสที่ฟ้าประทานมาให้จริงๆครับ ครับก็ถึงเวลาที่ท่านจะได้เสี่ยงทายเลือกไพ่กันนะครับก็เลือกมา1กองหรือ2กองก็ได้แล้วก็นำเอา ผลลัพธ์มาบวกรวมกันนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับก็ให้ท่านได้มีโอกาสนะครับผมเองจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้นะครับอ้าวมาร่วมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเลือกไพ่ด้วยกันนะครับ ครับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือท่านได้ไพ่ Justice นะครับก็เรียกได้ว่าสมดุลเกิดขึ้นครับสมดุลเกิดขึ้นโอกาสเกิดขึ้นนะครับท่านจะได้รับสิ่งที่ ท่านควรจะได้รับนะครับมัน เป็นเหมือน มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่รู้ว่ามาแล้วก็ได้รับนะครับมาแล้วก็ได้รับเลยทีเดียวนะครับก็บางครั้งอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนทางกฎหมายหรืออะไรเข้ามาหรือกฎเกณฑ์ต่างๆเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าก็จะสามารถที่จะผ่านไปได้นะครับเรียกได้ว่าทำการกระบวนการทำการขั้นตอนเนี่ยนะฮะทำตามกฎหมายนะครับสุดท้ายท่านยังได้รับผลดีจากสิ่งเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าให้ดำเนินไปดำเนินการนะครับก็จะสิ่งที่ได้มาก็จะทำให้เกิดสมดุลที่สำคัญนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดการขยับเคลื่อนที่ต่อไปได้ ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับ แสดงว่าการตัดสินใจหรือการทำอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ท่านเองก็มีความกังวลและก็มีความไม่สบายใจอยู่ อยากจะบอกว่าสิ่งที่ท่านกังวลหรือไม่สบายใจในลักษณะนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นภาวะชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยนะฮะมันจะค่อยๆขยับแล้วก็ผ่านไปนะครับ มันไม่ใช่เรื่องราวที่จะเป็นอยู่อย่างยาวนานและถาวรปัญหามีฮะเรื่องปกตินะฮะคือความชะงักงานบ้างนะฮะความไม่เข้าใจบ้างยังเป็นที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะฮะแต่ความขุ่นข้องหมองใจความไม่สบายใจตรงนี้เนี่ยเป็นภาวะชั่วคราวครับ เรื่องราวจะผ่านไป ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือสุดเนี่ยท่านได้ไพ่ Tower นะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครับ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ท่านคาดไม่ถึงนะฮะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เรียกได้ว่าผลลัพธ์ที่ท่านจะคาดการณ์ท่านคาดไม่ถึง แต่มีแนวโน้มไปในทางที่ดี แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ทำให้ท่านหลุดพ้นจากวังวนที่ท่านติดอยู่ครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78 สวัสดีครับ